สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้านะครับผมจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็พบกับ ส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ขนาด เก้าสิบแปด แรงม้าให้กับคุณพี่สาครนะครับผมอยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ อ่า เอ็ม เก้าแปด สวยงามเลยนะครับมีตัวรถใบมีดแล้วก็ เป็นพานเจ็ดนะครับ วันนี้พี่สาครกาได้มารับรถกันถึงบ้านเลยดีคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูวันนี้เซวอก็ไปกับสร้างเพชรนะอีกเช่นเคยนะครับ สวยงามเลยนะครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่าก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สาครหลายๆนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพู โอเคครับผมเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณพี่สาครนะครับผมอยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ขนาด เก้าสิบแปด แรงม้านะครับผม ฤกษ์งามยามดีเลยวันที่ ยี่สิบสาม นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กำลังทำพิธีเอารถเข้าบ้านนะครับ <laughs> นี่สวยงามเลยนะครับผมเป็นไงครับคุณพ่อคุณพี่สวยงามปะ <laughs> ไอ้นะครับ ก็ได้เอารถ เอ็ม หกสิบ นะครับคันนี้มาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเลยนะครับ อันนี้คันนี้ก็จะเอากลับร้านนะครับเอาคันใหม่มาให้ ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่น M เลยนะครับ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ขนาด เก้าสิบแปด แรงม้านะครับผม เหล็กทวงสองคู่เลยนะครับ มีญาติพี่น้องนะครับ มารวมยินดีกับคุณพี่สาครนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำพิธีนะครับผมรับรถเข้าบ้านนะครับ คันนี้เซลว่ากับพิเศษนะครับรถไฟฟ้า นี่ครับสองคันไปเลยนะครับ แล้วก็ของแถมอื่นอีกหลายรายการนะครับทั้งปั๊มรางรถทั้งเบียร์
โอเคตัวนั่นก็เป็นล็อกกันฟรี นะครับ ล็อกกันฟรีที่นี่ตัวนี้ ล็อกเบรกนะครับในกรณีที่เขาบ่มีอุปกรณ์หน้าบ่มีอุปกรณ์หลังที่จอดที่ลาดสั้นเขาจากล็อกเบรกไว้เขาก็ตรงนี้ เหยียบลงไปอ่านะครับปล่อยเลยครับโอเค เวลานั้นเขากับปลดเวลาเขาก็เหยียบลงไปอีกอ่าครับมันก็จะดีขึ้น ส่วนตัวนี้เป็นปรับพวงมาลัยนะครับ ปรับขึ้นปรับลง นะครับนี่ปรับพวงมาลัยได้ นะครับ นี่คลัตช์นะครับคลัตช์ตัวนี้จะนิ่มน้อยๆเพราะว่าจะเป็นอ่าระบบคลัตช์แบบแช่ในน้ำมัน นะครับหรือบอกไงว่าจะเป็นคลัตช์ไอ้ไฮดรอลิก <laughs> นะครับตัวนี้เบรกจะแยกซ้ายขวาได้ให้กันนะครับ ดึงตัวนี้ออก นะครับแยกซ้ายขวาได้เลยนะครับคันเร่งมือนะครับคันเร่งเท้า นะครับ โอเค อ่านะครับนี่คือเขาสามารถสำรวจด้วยสายตาได้เลยนะครับที่เขาสิเช็คได้ตรงนี้คือ สายพานพัดลมคือกดตัวนี้เข้าไป นะครับกดเช็คระยะนะครับที่นี่ถ้าเขาสีถอดกรองเขาต้องเปิดตัวนี้ก่อน เปิดตัวนี้ออก แล้วก็มาเปิดตัวข้างในเนี่ยสิถอดกรองได้ นะครับถอดตะแกรงตัวนี้ได้นะครับ ในการถอดแล้วก็เช็คน้ำกันตัวนี้ได้ นะครับวิธีถอดกรอง ปลดออกเลยครับสี่ล็อก ปลดฝาออก เสร็จแล้วดึงลงมาครับ ดึงลงมาแล้วก็สไลด์ออกมาเลยนะครับเป่า นะครับ แล้วก็สิมีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ นะครับตัวนี้บ่ต้องถอดออกมาเป่า
ถอดได้บ่ติ
นะครับตัวนี้ถอดได้ที่กันแต่ว่าบ่ต้องถอดออกมาเป่าถอดเวลาที่มันดำหรือว่ามันมองก็คือเปลี่ยนทีมเลย นะตัวนี้ถอดถอดได้ นะครับ แม่นครับเปลี่ยนทิ้งหรือจะยึดตามอายุการใช้งานก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ชั่วโมง นะครับ สิได้เปลี่ยน อึ๊บนะครับเพราะว่าตัวนี้สิบังคับเราอยู่เด้อเวลาใส่ นะมันเขาก็สไลด์เข้าไปเลย ให้มันตรงหูแล้วเราก็ดันขึ้น นะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับ พี่อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ อ่ะอันนี้เป็นการวัดนะครับ การวัดไฮดรอลิก มีสองขีดที่กัน
ครับผม
นะครับฮอดเครื่องกลางเติมทันทีที่กัน นะครับ โอเคตัวนี้จุดเติม นะครับ ต่อมาบัดที่นี่ การดับ control ตัวที่สองตัวข้างใน
ครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวดับคือตัวปิดเปิดจะเป็นตัวนี้
อืม
ซึ่งปลอกตัวนี้มันสามารถเลื่อนออกมาไว้พี่ได้ โดยที่เราเอาสลักตัวนี้ออก ดึงสลักตัวนี้ออกแล้วเราก็เลื่อนออกมาไว้แล้วก็เสียบสลักตัวนี้ลงหม้องเก่ามันก็สิล็อกไว้
เลื่อนมาเฮ็ดหยังครับเอามาทำเลื่อน
ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดดับครับ ตัวเปิดการใส่ดับ โดยอ่า control ตัวที่สอง
ครับ
ดับตัวนี้สิใส่ในกรณีที่อ่าอย่างเช่นเขาใส่ใส่ผานบุกเบิก
ครับ
หรือว่าเป็นตัว ripper ขูดร่องอ้อยนะครับ
เขาถอดตัวนี้ออกมาพี่เด้
ซึ่งตัวเนี้ย แม่นครับซึ่งตัวเนี้ยมันสิจับต่อ
อืม
หรือว่าจับจับตัวจับจับตรงที่มันกระแทก
ครับครับ
หรือว่ามีแนวมากระแทกผาน นะครับตัวเนี้ยสิรับสัญญาณ ซึ่งมันสิต่ำจึ๊ด
มันสิ
ตัวนี้มันสิบ่มีมันสิบ่มีแบนแผ่นตัวนี้ห้องเนาะเพราะว่าเขาเลื่อนออกไปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ที่นี่มันตัวนี้ชนปุ๊บ นะครับมันสิมาส่งสัญญาณให้ก้านตัวนี้
อืม
ซึ่งก้านตัวนี้สิเข้ามาในฝาไฮดรอลิกเข้ามาในฝานี่
ครับผม
ซึ่งในฝาตัวนี้สิมี control อยู่ ต่ำปุ๊บแล้วมันสิบอกว่าต่ำต่อได้ยกคานให้แน่ พานตัวนี้ก็ยกขึ้นขึ้นอ่าพอพอเสร็จแล้วปุ๊บมันก็สิตกป๊อกลงเองของมันเอง นะครับตัวนี้ตัวนี้สิเป็นดาบ
แต่ว่าถ้าเขาใส่หาง
อ่าถ้าเขาใส่หางบุกเบิกแม่นครับเลื่อนออกไปเลย นะครับปัจที่นี่ อ่ามันสิซอย save พวกอุปกรณ์เนาะ จังใบพานจังพวกสลักหยังเสียครับมันสิ save ได้ซอยได้ตัวนี้นะครับกะเขาก็ใส่ในแปลงที่เขาบ่เคยลง ก็ได้ ถ้าแปลงเขาที่เขาเคยลงหูจักเราว่าตัวอยู่ไสหยังอยู่ไสหยังเสียเขาก็บ่ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นแปลงที่เขาบุกเบิกใหม่เขาจังค่อยใส่นะครับตัวนี้ อ่ะต่อมาครับจะเป็น ด้ามใบดันนาปะเนี่ยคือกันขั้นนั้นก็มีกัน ด้ามใบดันนาก็คือเอาขึ้นมันคือสิบกดรอร้อยได้อ่าคือกันนะครับ control สองแท่นเนี่ยนะครับตัวนี้แท่นใบมีด ตัวนี้แท่นที่เสริมมานะครับ control อีกตัวหนึ่งที่ผมว่านะครับมันจะเป็น copper ก็คือเขาอ่า copper มาเสียบกับใส่ได้เลย ในกรณีที่อุปกรณ์ต่อพ่วงเขามีเป็นกระบอกไฮดรอลิก นะครับเขาก็สามารถใส่ control ตัวนั้นได้เลยบ่ได้ต่อบ่ได้เติมอีกก็คือมีมาให้แล้วนะครับสองรถรุ่นนี้ นะครับควบคุม เป็นตัวคำสั่งคือตัวนี้
ครับ
ถ้าเขาเอาลงหลายนี่ก็คือเอาลงสุดคือแบบเนี้ย เป็นต่อยังไงหรือมันต้องค่อยสีฟงขึ้น มันต้องค่อยสีดีดขึ้น นะครับ
ต่อน้อยๆก็บ่เป็น
ต่อน้อยๆก็มันก็สิเฮ้ยไถพุดๆไปเลยอ่านะครับที่นี่เขาเอาไปกึ่งกลางนะครับกึ่งกลางเนี่ยก็จะเป็นน้อยแน่ใหญ่แน่ก็ได้มันก็สิตอบสนองเลยก็คือจะดีดขึ้นของมันเลยนะครับที่นี่ขาเขาเอาขึ้นสุด ปึ๊บ ไถไปไถไปถึงดินแข็งบ่เขาได้ปะนี่ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไว้อยู่ประมาณกึ่งกลางหรือลงมาหาล่าง นะครับตัวนี้
ถ้าไถบ่เข้าแท้ค่อยเอาลงอีก
แมนแมนครับตัวนี้ มันมันจะเป็นการตอบโซ่ของมันเห็นจังหน่อย แล้วก็จะตกบล็อกลงเองของมันนะครับลงอัตโนมัติขึ้นอัตโนมัติ
โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ายอดฮิตอีกเช่นเคยนะผม เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด ขนาด เก้าสิบแปด แรงม้าให้กับคุณพี่สาครนะครับผมอยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับของคุณพี่เฮาก็มีรถแทรกเตอร์ เอ็ม หกสิบ นะพี่
ครับผม
ได้เอามาตี turn กับเซวอนะครับพี่ก็ได้เบิ่งผม อ่าผ่านช่อง YouTube นะครับ <laughs> ก็ไว้วางใจก็ได้ได้มา
ตามแฟนเพจ
<laughs> นะครับผมก็ได้ไว้วางใจก็ได้ตัดสินใจมาจับจองที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับของเฮ็ดเกษตรทางด้านใดครับพี่คืออยากอัพตัวใหญ่ขึ้นพี่
เฮ็ดไร่อ้อยเฮ็ดข้าวแหล้วครับ
อ่าเฮ็ดในอ้อยคืออยากใส่ใหญ่ขึ้นเนาะตัวนี้คือจะเป็นให้คล่องตัวเก่าเนาะพี่เนาะโอเคก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สาครหลายๆนะผมที่ไว้วางใจนะครับโอเคเดี๋ยวขอนิโปที่สวยนะครับพี่ครับ เยี่ยมเลยครับ